หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้เซ็ตบวกถึง สองจุดสี่แปด ครับ ตัวที่หนึ่งครับ กันกุลครับ ยังมาเหมือนเดิมนะครับ กันกุลราคา สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ วันนี้บวกถึง สิบสี่ สตางค์นะครับ ตีกลับช่วงเช้า กันกุลเป็นหุ้นขาขึ้นครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานสาธารณูปโภคครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไร แนวรับ สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสี่สิบแปด สตางค์ ตัวที่สอง พี เอส ที ซี ครับ พี เอส ที ซี ราคา สองบาทหกสิบหก สตางค์ วันนี้บวกถึง ยี่สิบหก สตางค์ครับ แต่ว่าช่วงท้ายนะครับ ไล่ดูตรงนี้ด้วย แนวรับ สองบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ พี เอส ที ซี เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากรนะครับ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นนะครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไร ติดสแกนเมื่อวันก่อนไม่ขึ้นนะครับ พอมาเมื่อวานกับวันนี้ดันเลยครับ ตัวต่อไปครับ เอ ไอ อี เอ ไอ อี ราคา หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สิบ สตางค์ เมื่อวานก็ติด เอ ไอ อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไร แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ มีแกป คนซื้อไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะ ถ่ายตลาด ตัวต่อไปครับ True T R U E True ราคา สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ วันนี้ True บวก หก สตางค์ แนวรับ สามบาทยี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ True เป็นหุ้นเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยครับ สื่อสาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนครับ แนวรับ สามบาทยี่สิบหก แนวต้าน สามบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ ตัวต่อไปครับ ซี เอส เอส ไล่เข้าซื้อ ซี เอส เอส ราคา สองบาทยี่สิบ สตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ แนวรับ สองบาทสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ วันนี้ ซี เอส เอส เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นนะครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการพาณิชย์ภาพรวมบริษัทมีกำไร ตัวต่อไปครับ อี ที ซี อี ที ซี ราคา สามบาทสามสิบแปด สตางค์ วันนี้บวกถึง สิบแปด สตางค์ครับ แนวรับ สามบาทสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่สิบหก สตางค์ อี ที ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานและสาธารณูปโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไร ตัวต่อไปครับ คัมเวล คัมเวล ราคา สองบาทสามสิบแปด สตางค์ วันนี้บวกถึง สามสิบหก สตางค์ครับ บวกวันแรกด้วย แล้วบวกเยอะด้วย เสี่ยงนะครับ แนวรับ สองบาทเก้า สตางค์ แนวต้าน สองบาทสี่สิบ สตางค์ คัมเวล เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไร แนวรับ พูดแล้ว ต่อตัวต่อไป ซี ออย ซี ออย ราคา สามบาทสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ ซี ออย เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นนะครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไร แนวรับ สามบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ตัวต่อไปครับ ยู เคม ยู เค อี เอ็ม ราคา หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ วันนี้บวกถึง สิบ สตางค์ สำหรับ ยู เคม ผมคิดว่าบวกเยอะ วันนี้ถือว่าบวกเยอะมาก เพราะว่าปกติ ยู เคม จะบวกไม่เกิน สี่ห้าจุดสี่ห้า สตางค์นะครับ แนวรับ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบหก สตางค์ ตัวต่อไปครับ โชครับ โชราคา หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ วันนี้บวกถึง สิบสี่ สตางค์ โชแนวรับ หนึ่งบาทหนึ่ง สตางค์ แนวต้านเป็น all time high ครับ ไม่มีแนวต้าน ตัวสุดท้ายครับ เป็นหุ้นชนเพดาน ยู อี ซี ครับ ยู อี ซี ราคา สองบาทสิบหกสตางค์ วันนี้ชนเพดาน บวกถึง สี่สิบเก้า สตางค์ครับ พรุ่งนี้ก็ลุ้นว่า ดันขึ้นไปสักนิดนึง เพราะว่าแท่งยาวมาก ดันขึ้นไปสักนิดนึง แล้วก็ เปิดแก๊ปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้พอมีตังค์ใช้นะครับ แล้วค่อยหล่นก็แล้วกันนะครับ เปิดแก๊ปไปที่ สองบาทแปดสิบ สตางค์ครับ แนวรับ สองบาทสิบหก สตางค์ แนวต้าน all time high ครับ พรุ่งนี้ฝากติดตาม หุ้นดังครับ เอส เอ็ม ดี ครับ เปิดที่ราคา เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับสาธารณูปโภค เอส เอ็ม ดี ครับ เซตแมท ครับ ฝากพิจารณาครับ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับ หุ้น Warrant ติดสแกนไม่เยอะเท่าไหร่ มีติดสแกนแค่ สาม ตัวครับ ตัวที่หนึ่ง นุสา เดี๋ยวขอปรับ time frame ก่อนนะครับ ไปดู time frame หนึ่งนาทีก็แล้วกัน วันนี้ ไซด์เวย์ในกรอบนะครับ ขึ้นลง นุสาระ Warrant สี่ รา ราคา ยี่สิบสาม สตางค์ วันนี้บวก หนึ่ง สตางค์ ผมสังเกตดูนุสา Warrant สี่นี่ บวกวันละ หนึ่ง สตางค์นะครับ บวกวันละ หนึ่ง สตางค์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สามวันบวก สาม สตางค์ ไปไล่ดูนะครับ แนวรับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบสี่ สตางค์ วันนี้วิ่งชน ยี่สิบสี่ สตางค์ แล้วดันไม่ขึ้นครับ หลายล้านเหลือเกิน สามสิบ กว่าล้าน ตัวต่อไปครับ สามารถ Warrant สาม ราคา สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ แนวรับ สามบาทสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามบาทสามสิบสอง สตางค์ ตัวต่อไป ซี จี เอช Warrant สี่ วันนี้เพิ่งเปิดตลาด เพิ่งเปิดตลาดนะครับ ราคา สามสิบเอ็ด สตางค์ แนวรับ ยี่สิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามสิบห้า สตางค์ พรุ่งนี้ฝากดูหุ้น Warrant ตัวใหม่ด้วยครับ เพิ่งจะเข้าตลาด ในตารางนะครับ ยู ดับเบิลยู ซี Warrant สาม ครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นราคาต่ำกว่า สี่ บาทหรือใกล้เคียงนะครับ ให้เกรดตามวอลลุ่มที่เข้าซื้อ คนซื้อเยอะให้เกรด A บวก B บวกไล่ลงมาเรื่อยๆครับ ควรเข้าซื้อแบบเข้าเร็วออกเร็วนะครับ หุ้นตกทะลุแนวรับ แปลว่าหุ้นตัวนั้นไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้ครับ คัดล็อตเลยครับ หาตัวใหม่เล่นครับ หุ้นขึ้นทะลุแนวต้าน ก็แล้วแต่ท่านว่าจะสู้กับความโลภของตัวเองยังไงครับ ใจตัวเองครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ